สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้กับผม CJX นะครับผม วันนี้ X จะมาจับฉลากรางวัลหมีแพนด้าน้อย ผู้สนับสนุนของเราล่วงลงไปแล้ว วันนี้ X จะมาจับฉลากเป็นรางวัลคือหมีแพนด้านะครับผมหมีแพนด้าของเราที่ทุกคนอยากได้ เรามาดูกันเลยดีกว่าว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับผม สำหรับ หมีแพนด้าน่ารักเลยทีเดียวเดี๋ยวแหมเป็นแพนด้าเหมือนนี่เพิ่งคลอดออกจากเชียงใหม่เลย tie-in มาเลยเป็นแพนด้าจากเชียงใหม่ แต่ติดจีนมาหน่อยนึงก็ไม่รู้ว่าของที่ไหนนะครับผมก็เห็นอยากได้กันนะแจกกันถึง 4 ตัวนะครับผมแพนด้าตัวนี้ทำงานได้ในโหมดของใช้อ่านการ์ดนะครับผมแล้วก็ เป็นแจ็คเสียบเข้าปกติ แล้วก็ USB ปกตินะครับผมแล้วก็ FM ได้ บลูทูธไม่ได้นะครับผมแล้วก็ชาร์จแบตง่ายๆเลย สำหรับในกล่องนะครับก็จะมีเป็นรีโมทธรรมดาเป็นรีโมทด้วยแพนด้ารูปนี้แล้วก็เป็น manual ทั่ว เมนู manual ทั่วไปนะครับผมคู่มือการใช้แล้วก็สายอะไรต่างๆนะครับผม ก็แพนด้าตัวนี้ ถึงจะราคาไม่มากแต่ก็เอ็กก็อยากแจกไหนๆก็ปีใหม่แล้วปีใหม่ก็ผ่านมาแล้วก็เอ็กสัญญากับทุกคนไว้แล้วว่าต้องแจกให้ทุกคนก็เดี๋ยวเอ็กมาจะมาแจกให้นะครับผมเรามาลองกันเลยว่าแพนด้าตัวนี้มันดังแค่ไหน ก็เป็นสายธรรมดาครับผมเสียบเข้าไปตรงตูดมัน เปิดนี่ปุ่มเปิดจะอยู่ที่จมูกของมัน เปิดแล้วจะเป็นไฟสีฟ้าอย่างนี้นะครับผมแล้วก็เล่นเพลงได้เลย เยี่ยมสุดๆไม่มีผิดหวังก็สำหรับแพนด้าตัวนี้นะครับผม โอเค โอเคครับผมเดี๋ยวการจับรางวัลนะครับผมเอ็กก็จะแบ่งเป็นหมีแพนด้าทั้งหมด4ตัวนะครับผมแพนด้าตัวนี้แล้วก็ แว็กชาร์ป ตัวไหนสีใดก็ได้นะครับผมเอ็กจะแจกทั้งหมด10รางวัลสำหรับแว็กชาร์ปก็รวมทั้งหมดเป็น14รางวัลนั่นเองนะครับผม เรามาเริ่มกันเลย ครับผมเข้ามาสู่ช่วงที่2กันแล้วนะครับผมที่เอ็กจะมาแจกรางวัลตามที่ทุกคนบอกทั้งหมดที่รายชื่อ มีทั้งหมด35รางวัลเอ้ยไม่ใช่35รางวัล35คนที่แชร์นะครับผมแชร์และไลค์คลิปของ X นั่นเองนะครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับผมสำหรับคนที่แชร์หรือไลค์กันเข้ามานะครับผมมาเริ่มกันเลยสำหรับ10รางวัลแรก X จะจับเป็นแว็กชาร์ปนั่นเองนะครับผมก็เอาไปเซ็ตผมกันได้เลย3รางวัลเอ้ย10รางวัลรางวัลละ1ที่ครับผม1ท่านเอ้ย1ชิ้นถูกแล้ว ครับผม ลุยกันเลยครับอันแรก สีอะไรอ่ะ สีชมพูอ่ะ สีชมพูนะครับผมสำหรับชิ้นแรก คุณ แซนย่านงนัทนะครับผมก็ เป็นคุณแซนย่านงนัทนั่นเองนะครับผม โอเคครับรางวัลชิ้นแรกนะครับผมเอาไปก่อน รางวัลชิ้นที่2เป็นแว็กของชาร์ปอีกเช่นเดียวกันครับผมเมื่อกี้สีชมพูไปแล้วเอาสีเหลืองกันบ้างดีกว่า ปึ๊บเอาไปไหนไปไหนไปนี้แล้วกัน สำหรับสีเหลืองนะครับผม ต้อมปริวัติครับผมนี่ต้อมปริวัติครับผมก็ยินดีด้วยนะครับผม สำหรับรางวัลต่อไป สีเขียวเรามาสีเขียวกันบ้างดีกว่าสีโปรดของผมเลย นั่นเอง สีเขียวสีเขียวเปิดออกมาแล้ว ช็อกกี้ช็อกกี้ CMS ครับผมช็อกกี้ช็อกกี้ก็ยินดีด้วยนะครับ ลุย สีต่อไปสี ขาสีอะไรสีส้มนะครับจะเน้นไปที่สีส้ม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  แอบอยู่ รางวัลต่อไป คุณ Coming Soon ครับผมComing Soon ได้ยินดีด้วยครับผม มีกี่รางวัลละ4รางวัลครับผมสำหรับสีต่อไปไม่ดูละ เดี๋ยวจะหาว่าล็อกเลข สีอะไร สีชมพู สีชมพูของใครกันเอ่ย แอมวริตวลินตรานะครับผมไม่รู้อ่านชื่อถูกหรือเปล่าก็ขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวจะทักไปนะครับผมสำหรับใครที่ได้รางวัลครับผม สีต่อไป รางวัลที่ 6ครับผม เอาเป็นสี ส้ม สีส้มครับผม เอิร์ธ อัธวัฒน์ครับผมก็ยินดีด้วยนะครับผมสำหรับคุณเอิร์ธอัธวัฒน์นั่นเองนะครับผมแต่ได้เป็นแว็กไปนะฮะสำหรับอันนี้เป็นรางวัลที่6แล้วนะครับผมก็รอลุ้นกันไปว่าใครจะได้หมีไม่รู้ว่าบางคนก็อยากได้หมีกันนะครับผมบางคนก็อยากได้แว็ก เรามาลองอันต่อไป อ๋อสีเขียว2อัน แหม่ สีเขียวมันติดมือมาบ่อยนะฮะ แล้วรางวัลที่7นะครับผม นัทยมนาครับผมนัทยมนาก็ชื่อเหมือนผู้หญิงกันเลยทีเดียวไม่รู้ว่าจะเอาไปเซ็ตผมหรือว่าเอาไปขายแดก <laughs> นะครับผมน่าจะเป็นอย่างนั้นน่าจะเป็นข้อ2ครับผมสำหรับรางวัลที่8แล้วรางวัลที่8เอาลุ้นหน่อยเอารางวัลที่8เอาเป็นหมีรางวัลใหญ่เลยเอาเป็นหมีหมีตัวนี้นั่นเองนะครับผมหมีครับผม รางวัลที่8นะครับจับมาเลย ปึ๊บเขาให้สีส้มอีกแล้วครับผม ตีตี้เจษดาครับผมก็ยินดีด้วยนะครับผมได้หมีนี่แปลไว้เลยเดี๋ยวไม่รู้ว่าได้หมี โอเค ครับผมเดี๋ยวเอ็กก็จะทัก inbox หรือทักแชท Facebook สำหรับสถานที่จัดส่งไปนะครับผมสำหรับรางวัลต่อไปเข้าสู่ แว็กเหมือนเดิมนะครับผมลุยเลย นี่ สองอัน อันนี้ก่อน ครับผมแว็กรางวัลที่8นะครับผมได้แก่คุณ วีรยุทธ์ปามานะครับผมสำหรับยินดีด้วยนะครับผมสำหรับคุณวีรยุทธ์ปามาครับผม สำหรับเป็นรางวัลที่9แล้วรางวัลที่9สำหรับแว็กนั่นเองนะครับผมก็ติดมือมาแล้วสีส้ม นั่นเองนะครับผมได้แก่คุณ วอลวีเหรอหรือว่าอ่านยังไงวอลวีวันวอนเวอะไรสักอย่าง <laughs> ก็อ่านไม่ออกนะครับผมยังไงเอกทักไปแน่ไม่เบี้ยวนะครับผมโอเค ครับผมสำหรับรางวัลสุดท้ายแล้วสำหรับ แว็กนั่นเองก็คือรางวัลที่10นะครับผมเอาเปลี่ยนมาเป็นหมีมั่งดีกว่า หมีโอเค หมี อันนี้ละกันนะครับผม สำหรับรางวัลหมีก็คือคุณบอยโชตินันนะครับผมก็ยินดีด้วยสำหรับคนที่ได้หมีนะครับผมหมีแพนด้าเอาไปนอนฟังเพลงกันเลย แกะไว้ก่อน ครับผมสำหรับรางวัลต่อไปเอาเป็นหมีอีกเช่นเดียวกันนะครับผมเป็นหมีโอเค หมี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  สีส้มสีส้มแล้วกันครับผม หมีก็คือคุณเอเวอร์มอร์ครับผมเอเวอร์มอร์ก็ยินดีด้วยกับคุณเอเวอร์มอร์นะครับผมก็ได้หมีกันไปครอบครองกันไปเลยเฮ้ เอเวอร์มอร์นี่รู้จักกันเป็นการส่วนตัวหรือเปล่าไม่ได้ล็อกเลขนะ <laughs> โอเคครับผมรางวัลต่อไปก็เหลืออีก1รางวัลนะครับอีกอย่างละ1รางวัลนะครับผมเอ็กขอแจกเป็นแว็กก่อนนะครับผมแว็กเป็นรางวัลแล้วก็หมีเป็นรางวัลสุดท้ายนะครับผม ไปเลย รางวัลที่คนที่จะได้รางวัลแว็กเป็นคนสุดท้ายนั่นก็คือ คุณ พัตตาสุวรรณพงศ์นะครับผมก็ยินดีด้วยสำหรับคุณ พัตตานะครับผม โอเค สำหรับรางวัลสุดท้ายสำหรับคนที่ ได้แพนด้ากันไปครอบครองนะครับผมก็คือ คุณ เฉยเฉยไว้นะครับผมโอ้ชื่อไทยมาเลยเฉยเฉยไว้นะครับผมสำหรับทั้ง 14 รายชื่อนั่นเอง 14 รายชื่อที่ X ประกาศไปเดี๋ยว X ก็จะทำการทักแชทไปนะครับผมหรือว่าจะ inbox จะติดต่อไปนะครับผมเดี๋ยว ให้จัดส่งสถานที่จัดส่งยังไงจะที่อยู่ยังไงเดี๋ยว X จะถามไปนะครับผมสำหรับ การติดตามของ X ก็ติดตามได้ทุกช่อง เหมือนเดิมเลยครับผมใน YouTube หรือว่าใน Instagram หรือ Facebook นั่นเองนะครับผมก็ จะลงพยายามลงคลิปใหม่เรื่อยๆนะครับแล้วก็จะ รับฟังทุกคอมเมนต์นะครับผมยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ